ของขวัญจากที่ทำงานค่ะ ของอย่างยาวเลยอะ โอ้โห มาดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นอะไรมั่ง กล่องยาวโคตร ว้าวเปิดมาแล้วนะคะ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ ป๊าดเถอะ อัดแน่นนะคะ โอ้โห นี่ดูค่ะ ดูค่ะ แน่นค่ะ ของกินทั้งนั้น อันนี้เป็นบริษัทของฮอลแลนด์นะคะ ที่แฟนเราทำอยู่ Wat is dat? Pasta.
<clears throat> Nee, om uh, brood te bakken.
อ่า
Allee, dingen zo...
ขนมปัง
Brood, zo een focaccia.
ขนมปังกระเทียมประมาณนี้ ชิ้นแรก ชิ้นที่สองขนมปัง
Dat is van vorig jaar.
ได้ทุกปี ชิ้นที่สามเป็นช็อกโกแลต ชิ้นที่สี่เป็นขนมช็อกโกแลต ชิ้นที่ห้าเป็นซาลามี่ ชิ้นที่หกเป็นชีส ของเกี่ยวของว่างชีสกินของว่าง แล้วก็อันนี้เป็นไอ้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มกับไอ้นี่ชิปส์ซอสซอสของขนมของ เครื่องปรุงปิลิปิลิ <laughs> อย่า
Pesto.
เออเครื่องปรุง เป็นพวกลูกเขาเรียกอะไรลูกชิดหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ถั่วรวม ถั่วพวกของแห้งอบรวม And that is
Gewoon.
ซอสสำหรับทำอาหาร
En
ตัวแนน ได้มาทุกปีเลยนะปลาไอเนี่ยปลาปลาซาดินในน้ำมันนะเขาเรียกอะไร
Siroop.
ซีโรป
Wafels.
วาฟเฟิล <laughs> มีแต่ขนมค่ะเพื่อนๆค่ะ ชีส
Cheese.
<laughs> ทุกปี <laughs> Tea
Tea.
ชา กินได้ทั้งปีเอ่อขนม
Kaneel.
Yeah, kaneel for you. And then ไวน์แดงค่ะ from which country? French.
Chili.
อ๋อจากประเทศชิลีไวน์แดงหนึ่งขวด <laughs> เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่ yes เครื่องปรุงทั้งหลายแหล่
Mosterd.
อ่ามัสตาร์ด แล้วก็ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดอบข้าวโพดคั่วเขาเรียกอะไรอะแล้วก็ชีส
Diep.
ถุงเบ้อเร่อเลย
Ein, ein.
แล้วก็ what เอ่อ something for the drink
Mhm.
yeah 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 เขาเรียกอะไรอะพวกน้ำอะไรไม่รู้นี่ น้ำอะไรอะ กาซิสกาซิสน้ำอะไรไม่รู้กาเซียสกาซิส แตงกวาดอง อ่าที่ใส่ของ ที่ใส่เวลาเรากินอาหารแบบเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรล่ะใส่เนยใส่ชีสพูดไม่ถูกหรือเด้อ เออ <laughs> เออ โอ้โหตาปัส <laughs> ไอ้ที่เราไว้ห่อเวลา
Tortillas.
ยาไอ้ที่เราไว้ห่อเวลาเวลาเรากินเขาเรียกว่าอะไรนะ อาหารแขกๆอ่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้าย
Dankjewel.
โอ้โหที่ใส่ตาปัสแบบแบบของสเปนน่ะ ที่ก็จะวางพวกชีสพวกซาลามี่อะไรอย่างเงี้ยไปกิน <laughs> จะมาทำอะไรวะเนี่ยป้าดเนี่ยค่ะเพื่อนๆอยู่บริษัทอาหารเราก็ได้แต่อาหารทุกปี เนี่ยค่ะ ล้นหลามอลังการเราก็ได้ตั๋วดูหนังอีกสามใบ <laughs> เปิดมาทีนี่สะดุ้ง